สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็น Random แต่ยังไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อาจจะเล่าเรื่องหรือว่าเกริ่นหัวข้ออะไรให้คุณเนาะ วันนี้ก็จะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ ในการ guideline ให้คุณ จะเกี่ยวข้องกับ จิตวิญญาณนิดนึง หรือ intuition นิดนึงนะคะ มาดูว่าหัวข้อของคุณคืออะไรในวันนี้ นะคะ ขอเกริ่นเลยแล้วกัน ขอใช้ไพ่เด็กนี้นำทางก่อน คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ รุ่นที่ 14 Master Universe นะคะ ห้องแรกเต็มไปแล้ว ห้องที่2นะคะ คือสามารถเลือกเรียนห้องได้เนาะ เหลือห้องที่2นะคะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะ เลยมีการแบบแยกห้องให้ ตอนนี้ห้องที่2ก็เกินครึ่งห้องแล้วใกล้จะเต็มแล้วนะคะ เรียน 19 20 21 นะคะ ทักทายมาสอบถามรายละเอียดได้นะ มีโปรโมชั่นพิเศษยังเหลืออยู่อีกไม่กี่ที่นั่งนะคะ เริ่มเลยค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ หัวข้อของคุณวันนี้ เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เกี่ยวกับ Vision Soul แล้วก็ จิตวิญญาณแห่งภารกิจเหรอ ว้าว สีเขียวขึ้นมาเลย empowerment ขึ้นมา สวยมากๆ ขอแค่3ใบพอนะคะ หัวข้อหลักของคุณวันนี้ You're ready ความพร้อมบางอย่างเหรอ ว้าว 3ใบนี้สวยมากๆเลยนะคะ นะ เหมือนแสงจะเข้ามา ใบแรกสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ Higher Self ของคุณด้วย มันเป็นในเรื่องของการเตรียมพร้อม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือคุณกำลังเข้าสู่คำว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเสริมอำนาจ เสริมพลัง นะคะ แล้วก็การป้องกัน การเตรียมพร้อมนะคะ ถือว่าดีมากนะ เตรียมความพร้อม แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือการที่เราอาจจะแบบมีการแบบ protect นะคะ energy ของตัวเอง แล้วก็เตรียมพร้อมได้ดีมากนะคะ energy ของสีเขียวเป็นสีที่แบบ power มาก สิ่งที่สองของคุณหมอโบรู้สึกว่ามัน มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมพร้อมนะคะ หรือคุณสัมผัสรับรู้ได้แล้ว น่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ทำให้คุณต้อง เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะ แล้วตอนเนี้ยคุณก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นนะคะ มันเป็นโมเมนตัมนะคะ การตรวจสอบ กำลังใจแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะ อันเนี้ยโมเมนตัมมันจะเกี่ยวข้องกับพลังงานแห่งแบบ แรงโน้มถ่วงด้วยนะคะ เหมือนเราอะโยนอะไรไปแล้วมันจะกลับมาอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้หมอบอกว่าคุณพร้อมเต็มที่พลังกายพลังใจของคุณเต็มที่ กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ขอบเขต อีกสิ่งหนึ่ง เขาอยากจะบอกคุณนะคะว่า อย่า <laughs> ประนีประนอมเหรอ compromise ขอบเขตนะคะ ความกล้าแสดงออก ความกล้าหาญนะคะ ของคุณ จงเป็นตัวของตัวเอง อย่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ความกล้าหาญ ความกล้าแสดงออกนะคะ ทุกอย่างมีขอบเขต นะคะ ทุกอย่างมีขอบเขต มาดูกัน สิ่งนี้มันคืออะไรสำหรับความพร้อมของคุณคือคุณพร้อมแล้ว หมอโบสัมผัสถึงจิตใจของคุณ ภายในของคุณ heart chakra ของคุณได้ open แล้วนะคะ เลิศจัง คุณพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ พร้อมกับอะไร นะ ขอให้เป็น ไกด์ไลน์ที่ดีนะคะ ได้นำทางคุณ ดูว่าคุณพร้อมกับอะไร ชอบความเป็นสีสันของไพ่มาก แล้วนี้เราก็ย้ายโต๊ะนะคะ The World สุดยอดมาก เห็นไหม ว้าว อัศวินถือถ้วยมาเลย Ten of Swords Prince of Wands เอาละค่ะ คุณมาเจอคลิปนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว มีการเริ่มต้นนะ คุณกำลังจะ take action กับมัน นะคะ คุณเพิ่งได้รับโอกาส คุณเพิ่ง take คำว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่สามารถเป็นไปได้นะคะ คุณได้รับข่าวอะไรบางอย่างมา คุณได้รับโอกาสอะไรบางอย่างมา หรือมันมีบางสิ่งเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือหรือการ support ที่มันเตรียมมันจัดสรรให้คุณได้พร้อมกับสิ่งสิ่งนี้ นะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะมีความรู้สึกแบบ ไม่พร้อม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางด้านความรู้นะคะ นวัตกรรม สุขภาพ ทรัพยากรต่างๆอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ภายในจิตใจของคุณมัน broken แต่ตอนนี้คุณ strong ขึ้นเต็มที่นะคะกับหัวใจของคุณเพราะมันเป็น heart chakra ที่ถูก protection นะคะแล้วคุณก็เรียบร้อยคุณจัดการกับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็นในเรื่องของพลังคุณจะมีความแบบมุ่งมั่นอย่างมากกับการเริ่มต้นนี้นะคะมีพลังอย่างมาก พ่อหมอบูโน่ <laughs> เอาละค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนาะในเรื่องของ เรารู้อะว่าเราพร้อมกับอะไรเรามีอะไร นะคะบางคนก็เริ่มต้นในเรื่องของการต่างประเทศการเดินทาง นะคะพร้อมเกี่ยวกับการเดินทางพร้อมกับโปรเจกต์โครงการหรือว่าแม้แต่การศึกษา นะคะโลกใบใหม่มันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะทัศนคติหรือการเรียนรู้ใหม่ๆของคุณมันได้เกิดขึ้น ซึ่ง ทุกอย่างนะคะคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองด้วยเช่นกันนะคะ มาดูสิคะ ว่าอะไรต่อทำไมดีจังเลย เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ตัวตนภายในของคุณตอนนี้ขอดูตัวตนไปภายในของคุณตอนนี้ ว้าว Prince of Wands นะคะขึ้นมา Prince of Wands ขึ้นมาอันนี้ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว คุณกำลังจะสานฝันนะคะให้เป็นจริง จาก ภายในของคุณนะอันนี้คือภายในของคุณบอกคุณว่าเขาจะนำพาคุณนะคะให้สานฝันจากเจตนารมณ์เก่าๆที่คุณอยากจะทำนั่นแหละ ซึ่งคุณเคยไม่เคยทำสำเร็จเลยนะภายในของคุณนะมีการแบบให้คุณเชื่อมต่อแล้วก็จูนกับเขาเขาจะสานฝันเจตนารมณ์นะคะเพราะมันเป็นไพ่ที่ต่อเนื่องกันนะคะถ้าใครเคย จำความหมายได้นะสำหรับคนที่เคยเรียนเนาะแล้วถ้าไม่เคยเรียนก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะกำลังจะสานฝัน ให้สำเร็จนะคะไม่ใช่แค่การลงมือทำแล้วเขา take ไม่ใช่แค่การคิดแล้วแต่เขา take action แล้วนะคะ โอ้ ความพยายามนะคะที่จะรักษา อะไร สภาวะทางด้านอารมณ์ด้วยเช่นกันนะคะ สามถ้วย พยายามนะคะที่จะ เหมือนหาบางอย่างที่ขาดหายหรือเปล่าภายในของคุณบอกเขาอยู่ข้างในคุณนะแล้วก็พร้อมนะคะที่จะ ต่อสู้พร้อมที่จะ take action นี้นะคะไปกับคุณ ตอนนี้ไม่รู้คุณมองหาที่ไหนเขาอยากจะบอกว่าเขาอยู่ข้างในคุณนั่นเองพลังของคุณน่ะนะคะเป็นสามถ้วยขึ้นมาสามถ้วยมันเป็นแบบว่าการเฉลิมฉลองหุ้นส่วนคำว่าหุ้นส่วนคุณกับภายในของคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ คุณกับภายในของคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อที่จะแบบทำเป้าหมายความฝันให้สำเร็จหรือสิ่งที่คุณมุ่งหวัง ว้าว 9ถ้วย ความงามจิตใจนะคะ ความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายรวมไปถึง มันเป็นพลังงานดาวศุกร์ ความสุขความรัก นะคะ สนใจกับสิ่งรอบข้างที่คุณมีตอนนี้ นี่คือเขาอยากจะบอกคุณนะคะ ความงามของคุณภายในช่างร่ำรวยเหลือเกิน ร่ำรวยงดงามอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่บางครั้งมันเหมือนแบบ มันเหมือนว่าเขาอยากจะบอกคุณเวลาที่คุณพยายามมองหาอะไรบางอย่างเขาอยู่ภายในตัวคุณ คอยที่จะช่วยแล้วก็สานฝันให้คุณสำเร็จ ดังนั้นคุณต้องจูนนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวตนของตัวเองได้แล้วนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ นะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ สิ่งที่คุณเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ กับการที่จะแบบว่าก้าวไป มันจะเป็นยังไง ขอเปิดอันนี้ก่อน ไพ่อันนี้ก็แบบโหจิตวิญญาณมากๆนะคะ มาดูสิ Divine Rising ขึ้นมานะคะ การฟื้นคืนชีพอันศักดิ์สิทธิ์ว้าวพลังงานนี้สูงส่งแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เหมือนมีแบบ ก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นความศรัทธาหรือการละเลยหรืออะไรต่างๆตอนนี้ Divine ของคุณได้แบบกลับคืนมานะคะ protection คุณปกป้องคุณแล้วก็อยู่เคียงข้างคุณนะคะ ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งคุณจะรู้สึกถึงนะคะว่าคุณได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับพลังงานกับความคิดกับกำลังใจ ต่อค่ะ จักระที่5นะคะจักระที่5จะเป็นจักระแห่งความซื่อสัตย์คำพูดการเจรจา นะคะแล้วก็ ซื่อสัตย์กับความต้องการภายในนะคะแล้วมันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารด้วยจักระนี้ ช่วงนี้ จะสัมพันธ์กับคุณมากๆเพราะว่ามันจำเป็นในเรื่องของการใช้งานบางคนอาจจะต้อง ใช้คำพูดนะคะหรือว่าการเจรจานะคะโดดเด่นชัดเจนมากๆในช่วงเวลานี้ ว้าวคราวจักระของคุณนะคะ ของคุณหมอบอกว่า intuition ภายในของคุณสตรองมากนะคะนี่มาด้วยกันเลยนะคะบางคนกำลังเชื่อมต่อเปิดจักระที่3จักระที่6อย่างเงี้ยนะคะ intuition ภายในของคุณนะคะแบบเหมือนอย่างที่บอกอะคุณพร้อมแล้วพอ heart จักระของคุณได้ถูกแบบจัดการได้ flow ได้ถูกปลดล็อกหรือว่าเปิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ flow ไปอันนี้ดีมากๆไม่ว่าคุณจะมองภาพ นะคะที่ชัดเจนนะคะมีทัศนคติที่ดีหรือมีจิตสัมผัสหรือว่า ซิกเซ้นส์อะไรที่แบบ strong ขึ้นรวมไปถึงแบบความเมตตาระดับสูงนะคะได้เกิดขึ้นกับคุณนะตอนนี้สำหรับผู้ที่เจอคลิปนี้นะคะก็เป็นแบบ บุคคลที่ มีจิตใจเมตตาสูงทีนี้เรามาดูหน่อยนะว่า Divine นี่นะคะ ของคุณได้กลับมาทำภารกิจอะไรให้คุณช่วยคุณในเรื่องอะไร ในเรื่องของความสำเร็จค่ะ เขา support คุณในเรื่องของความสำเร็จความสุขโอ้โห1ดาบมันเป็น The Victory 10ถ้วยมันเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบนะคะคุณได้อาวุธจากจักรวาลเขาเป็นเหมือนการ support ในเรื่องของอาวุธทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่วยคุณแบบเหมือนคุณจะไปออกรบอ่ะแล้วคุณมีอาวุธที่วิเศษนะคะ จากพระเจ้าอย่างเงี้ย แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณปรารถนามันเป็น The Wish Card ขึ้นมาว้าวอันนี้นักรบจริงๆ The Chariot นะคะ Victory Victory Completion ขึ้นมาภารกิจของคุณนะคะที่คุณกำลังจะทำหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณมันจะไป ถึงขั้นสูงสุดในลักษณะของความสำเร็จ นะคะ การที่คุณจะนั่งสมาธิคุณจะเห็นคำตอบที่ชัดเจน นะคะจะช่วยให้คุณไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการตรึกตรองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป๊ะมากนะคะรวมไปถึงจักระที่ Third Eye ของคุณตาที่3ของคุณด้วย Prince of Swords คุณจะได้รับข้อมูลนะคะดาวน์โหลดข้อมูลจากภายในหรือว่า intuition นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ที่สูงส่งขึ้นไปจากการทำสมาธิ ด้วยเช่นกัน การทำสมาธิหรือว่าคุณกำลังจะได้รับข้อมูลจากสอดนะคะ คือพระผู้สร้างหรือว่า พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ นะคะข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะกับจิตวิญญาณของคุณด้วยเช่นกัน เลิศเนาะ ไม่ดีจัง <laughs> ทีนี้มาดูต่อไพ่เล่าเรื่องทีนี้เข้ามาที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สุดยอดมากภายในที่ดีมากๆทีเนี้ยใบนี้ใบแรกนะคะเขาบอกว่า โอเคคุณได้รับการคุ้มครองด้วย protection คุณเตรียมตัวนะคะแล้วก็ในเรื่องของอำนาจพลัง นี่สุดยอดมากๆ ขอดูไกด์จากใบแรกเพิ่ม The Star ค่ะเลิศคุณได้รับการคุ้มครอง ที่ดีมากๆนะคะบางคนก็เป็นแบบสาย healing นะคะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อสาธารณะการช่วยเหลือหรือความงามหรือบันเทิงหรือแบบดาราก็ได้นะคะหลายคนหลายท่านในนี้ก็เป็นแบบโดดเด่นมากๆนะคะหรือคุณกำลัง healing หาจักระของคุณได้สำเร็จนะคะ ความพร้อมอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณมีความพร้อมอะไร ตอนนี้คุณวางแผนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงิน การ manage การจัดการ หรือการเก็บออมนะคะ หรือแผนที่คุณจะลุกนะคะหรือแผนของความสำเร็จของคุณ คุณได้วางแผนเรียบร้อยแล้ว แล้วแผนนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จบอกแล้วนะคะ คุณเรียบร้อยแล้ว คุณวางแผนเรียบร้อยแล้ว นะคะ ทีนี้มีอะไรเกี่ยวกับการประนีประนอมที่เขาอยากจะบอกค่ะ โอ้ Temperance นะคะ คือการปรับตัว คือการปรับตัวเข้ากับสิ่งนี้กับการที่คุณจะ กำลังจะก้าวไปนี้นะคะ เป็นอะไรที่ท้าทายพอสมควรนะคะ นี้ดีมาก ดูต่อสิคะ มีอะไรที่ Higher Self ของคุณอยากจะสื่อสารถึงคุณช่วงเวลานี้มาเลยค่ะ Pentacle คนใครที่วางแผนที่จะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นบางอย่าง กิจการ การศึกษา ทำธุรกิจนะคะ ให้คุณเก็บความลับนี้ไว้ก่อน ความลับแห่งการเริ่มต้นให้คุณวางแผนระยะยาวด้วยตัวเองก่อน นะคะ อย่าเพิ่งบอกแผนนี้กับใครนะคะ มันถึงจะประสบความสำเร็จเป็นก้าวถ้วยเห็นไหม ถ้าเราบอกออกไปมันอาจจะถูก copy หรือ มันมี energy ของความแบบอิจฉาเกิดขึ้นได้นะคะ มันจะทำให้มันต่อต้าน จากที่ง่ายๆ มันจะกลายเป็นยาก อย่าเพิ่งบอกกับใครนะคะ แล้วไงต่อคะ ว้าว สามเหรียญ Ace of Wands การที่คุณจะได้รับโอกาสหรือการเริ่มต้นเนี่ยในระยะอันใกล้ๆเนี่ยหรือตอนเนี้ยที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะได้รับการ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ support จากภายในความสามารถของคุณจะโดดเด่นดึงออกมาใช้หรือรวมถึง คนที่คุณไปดีลด้วยสังคมผู้คน จะยอมรับผลงานคุณจะยอมรับ กับสิ่งที่คุณเสนอไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือหรือ offer อะไรต่างๆนานา นะคะคำตอบอยู่ที่คุณเรียบร้อยแล้วคุณรู้คำตอบเรียบร้อยแล้วว่ามันคืออะไร สุดยอดโดยเฉพาะความสำเร็จทางการเงินนะคะช่วงนี้โดดเด่นมากๆความสำเร็จคุณทางการเงินจะโดดเด่นมากๆนะคะเพราะว่าคุณได้ปลดล็อกในเรื่องของการเงิน บางคนจะปลดล็อกทางด้านการเงินได้สำเร็จนะคะจากอะไรคะ จากจินตนาการการตัดสินใจ ที่จะเลือกนะคะการตัดสินใจที่จะเลือก แล้วก็ เอาชนะ นะคะ เอาชนะอีโก้ของตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะ จัดการกับอุปสรรคของคุณแล้วคุณทำได้สำเร็จด้วยศักยภาพของคุณไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจหรือด้านการงานก็ตาม นะคะ ขอคำแนะนำจาก self love ช่วงนี้นะคะ คำแนะนำจาก self love ช่วงนี้ ว้าว ช่วงนี้คุณรักตัวเองดีมาก นะคะ บางคนบางท่านนะคะกำลังหันกลับมาสนใจหัวใจของตัวเอง มันทำให้ heart chakra ของคุณ strong นะคะ ไม่ว่าคุณจะอกหักหรือไม่อกหักมาก็ตาม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ heart chakra ของคุณแบบมีการหันกลับมาสนใจตัวเองนะคะ แล้วก็ หัวสมองของเราก็จะมีความเคลียร์มากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็การทำงานหนัก กับอะไรนะ กับการใช้ความคิดอย่างเงี้ย คุณจะต้องแบบว่ามีความ balance บ้างนะคะ คุณมาถูกทางแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก คุณมาถูกทางแล้ว นะคะ มาถึงจุดนี้ภายในของคุณอยากจะบอก คุณมาถูกทางแล้ว สิ่งที่คุณควรทำก็คือกลับมา connect ที่ higher self ของคุณ เชื่อมต่อกับตัวเอง แล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็โฟกัสนะคะ กับ ความคิดของอะไรให้มันเคลียร์ ความคิดการพูด การตัดสินใจให้มันเคลียร์ นะคะ เคลียร์ก็คือว่าไม่มีอะไรที่แบบว่า negative อ่ะ คุณทำงานหนักกับตัวเองมาเยอะพอสมควร คุณมาถูกทางค่ะ คุณมาถูกทางแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหาความรู้ หรืออะไรก็ตาม คุณได้มาถูกทาง คุณได้ฝึกฝนมาจนถึงทุกวันนี้ คุณต้องบอกตัวเองว่าคุณเก่งมาก ดังนั้นนะคะ เลิศมาก กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณ ความพร้อม ทุกอย่าง ในตัวฉันและสถานการณ์ แห่งการเริ่มต้นนี้ สิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้น ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกๆประสบการณ์ ซึ่งจะนำพามาซึ่งชัยชนะความสุขความสำเร็จ ขอบคุณ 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 โอเค ขอให้ทุกคนที่เจอคลิปนี้โชคดีมากๆนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาเรียนด้วยกันปลดล็อกนะคะ แห่งการพยากรณ์ ก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือชมคลิปที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะ เลิฟๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแปะคลิปนี้ประชาสัมพันธ์สั้นๆนิดนึงนะคะ คอร์ส Master Universe รุ่นที่ 14 นะคะ ห้องที่เรียนก่อนสงกรานต์เต็มไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งห้องนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่พิเศษคนสนใจเยอะมากนะคะ ดังนั้น ห้องหลังสงกรานต์ของเรานะคะ 19 20 21 นะคะ ตอนนี้เกินครึ่งห้องแล้วนะคะ ยังเหลือโปรโมชั่นดีๆอยู่หมดเขตวันที่ 20 มีนาคมนี้ ทักมาได้ คุณจะได้อะไร คุณจะได้ไพ่ คุณจะได้สร้อยหินแท้นะคะในเรื่องของ ตาที่3นะคะหรือจักระที่6ที่7ขึ้นไปรวมไปถึงบำบัดนะคะรอยรั่วของการเงิน แล้วคุณก็จะได้นี่ค่ะเอกสารแล้วก็คลิปนะคะใหญ่ๆ3คลิปในการแบบฟังปรับพื้นฐานเตรียมตัวนะคะเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อแบบว่าตื่นรู้เองก็ได้เรียนเพื่อแบบช่วยเหลือตัวเองได้หรืออยากจะช่วยเหลือผู้คนนะคะอาชีพเสริมก็ได้อาชีพรองก็ได้หรือแค่อยากจะแบบเข้าใกล้ในเรื่องของแบบ ปลดล็อกการดูดวงนะคะหรือไขความลับจักรวาลไปด้วยกันจะอาจจะเป็นสายแบบ สายจิตวิญญาณนิดนึงนะคะดังนั้นเราเรียนกันแบบว่าละเอียดมากๆนะคะ3วันรวดนี้ก็ 7-8 ชั่วโมงต่อวันดังนั้นขอคนพร้อมทั้งกายพร้อมทั้งใจสุขภาพจิตสุขภาพกาย <laughs> ดีๆนะคะพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะ ก็ที่สำคัญนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะต้อนรับสงกรานต์นะคะหรือว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะเติมของขวัญให้ตัวของคุณเองด้วยความรู้เพราะความรู้จะนำพาคุณไปสู่อิสรภาพนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีให้แบ่งชำระได้3ครั้งด้วยกันนะคะสนใจทักมาได้เลยนะคะก็ตอนนี้ เพิ่งอัปเดตนะคะว่าเหลือเกินครึ่งห้องแล้วนะคะสำหรับ ห้องหลังสงกรานต์ขอให้เราแบบ ได้เจอกันนะคะเร็วๆค่ะ